เปิดราคาศัลยกรรมของ 8 ดาราสาวที่แพงที่สุดเพื่อความสวยเท่าไหร่ก็ยอมทุ่ม กวางวันปิยะเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ไม่ได้ปิดบังเรื่องศัลยกรรม โดยล่าสุดวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา เอเจนซี่ศัลยกรรมของเจ้าตัวก็ได้เผยภาพในอดีตของกวาง โดยในโพสต์ดังกล่าวมีภาพของกวางก่อนศัลยกรรมในวัย 17 ปี พร้อมเผยข้อมูลแบบชัดๆว่าเจ้าตัวทำอะไรไปบ้าง ราคาประมาณเท่าไหร่ โดยรวมๆทั้งหมดแล้วเป็นเงินกว่า 6 ล้านบาท กับภาพปัจจุบันที่สวยเป๊ะสุดๆในวัย 33 ปี ไอซ์ปรีชญาเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ความสวยของเธอนั้นสะดุดตาแถมถูกใจใครหลายคนไม่น้อย โดยเธอตัดสินใจทำศัลยกรรมปรับโฉมความงามครั้งใหญ่และปรับมาเรื่อยๆจนความสวยเป็นที่น่าพอใจ ส่วนราคานั้นสาวไอซ์เธอบอกว่ามูลค่าหน้าของเธอนั้นเกิน 10 ล้านบาทรวมทุกอย่าง เรียกว่ามูลค่าสูง ความสวยก็สูงตามไปด้วยนั่นเองเลยล่ะครับ หนูแหม่มสุริวิภาเรียกว่าเป็นการทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตที่ยอมทุ่มเงินสูงถึง 1.5 ล้านบาทในการทำศัลยกรรมครั้งนี้เลยทีเดียว และผลลัพธ์ที่ได้คือความสวยออร่าแถมยังหน้าเด็กลง โดยการทำศัลยกรรมครั้งนี้สามารถย้อนวัยได้เพียง 10 ปี เพราะถ้าจะย้อนไปมากกว่านี้ก็จะดูตึงเกินไป เจ้าตัวจึงเอาเวอร์ชั่นที่ตัวเองแฮปปี้คือย้อนไปที่อายุ 48 ปี เรียกว่าสวยตรงปกจนสามีชมไม่หยุดปากเลยทีเดียวครับ ต้นหอมศกุนตลาทำเอาโซเชียลตะลึงกันไปเลย หลังจากที่ต้นหอมเผยหน้าใหม่ หลังจากบินไปทำศัลยกรรมครั้งล่าสุดที่ประเทศเกาหลี โดยทำเอนโดท้ายกรีดเปิดหางตาแก้ตาตก บอกทำมาครั้งนี้หมดไป 700,000 บาท แต่รู้สึกว่าคุ้มแล้ว เพราะทำให้ดูเด็กลงถึง 10 ปี งานนี้สวยละมุนจนใครเห็นก็ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวครับ ลิลลี่ นารีนาถหลังจากที่ลิลลี่เธอได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมจมูกเพื่ออัพความสวย โดยครั้งนี้เธอทุ่มเงินทำจมูกในราคา 180,000 บาท และเมื่อทุกอย่างเข้าที่ต้องยอมรับเลยว่าหน้าใหม่ของสาวลิลลี่นั้นไม่ว่าจะมองทางด้านซ้าย ด้านขวา และด้านหน้า บอกเลยว่าสวยหวานจนแฟนๆนั้นเห็นแล้วต้องขยี้ตารัวๆกันเลยทีเดียวครับ เต็ม 10 ไม่หักเลยนั่นเอง น้ำเพชรติยาภา มิสเอิร์ธไทยแลนด์ปี 2019 ที่ก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าน้ำเพชรเธอผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้วหลายครั้ง ทั้งที่ไทยและเกาหลี โดยมีอ้ำพัชราภาเป็นไอดอลต้นแบบที่อยากมีใบหน้านี้ เธอเผยว่าเธอทำศัลยกรรมมาหลายรอบมาก โดยมีราคารวมๆแล้วอยู่ที่ 5.7 ล้านบาท ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือสวยเป๊ะทุกองศาเลยทีเดียวครับ จ๊ะอาสยามนักร้องสาวเสียงดีที่เรียกได้ว่าศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตจริงๆ ซึ่งเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะออกมายอมรับแบบแมนๆผ่านสื่ออยู่เสมอว่าไปขึ้นเขียงทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการฉีดโบท็อกซ์สักคิ้ว ฉีดฟิลเลอร์หน้าผาก เสริมหน้าอก และทำศัลยกรรมตา รวมไปถึงขออัพความสวยให้มากขึ้นไปอีก ด้วยการไปศัลยกรรมที่เกาหลี ซึ่งรวมๆแล้วราคาอยู่ที่ 1 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายกันที่หญิงแย้นนทพร เป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำศัลยกรรมสำหรับเน็ตไอดอลคนดัง หญิงแย้นนทพร ที่หลายคนยกให้เป็นเจ้าแม่แห่งวงการศัลยกรรมไปแล้ว เพราะเจ้าตัวนั้นขอสวยด้วยมีดหมอทั้งใบหน้าและรูปร่าง แถมยังทำเพิ่มเปลี่ยนซีรีส์ใหม่อยู่เรื่อยๆแบบไม่มีกั๊ก แม้เธอจะไม่ได้เผยราคาในการทำศัลยกรรมทั้งหมด แต่ก็พอจะเดาได้ว่ามีหลักล้านอย่างแน่นอน เพราะแค่จมูกใหม่ที่ใช้ซี่โครงตัวเองเสริมจมูกก็ปาเข้าไป 500,000 บาทแล้วล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ